น้ำแข็งบุกโลกนี่ก็ยังไม่หายนะ <laughs> ยังมีอยู่แบบนี้อยู่ตลอดนะครับไม่ว่าจะอัปเดตสักกี่รอบนะโอ้โหอันนั้นอะไรอะต้นไม้ยักษ์หรือไงนะ <laughs> โอ้โหอันนี้มันอะไรเนี่ยทุกคน วัด <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ไม่ใช่สวนเรานะ สวนคนอื่น วัดน้ำแข็งบุกสวนแล้วเพื่อนเฮ้ยเรียกรัฐบาลมา <laughs> ขุดน้ำแข็งด่วนเลยเนี่ยต้นไม้จะตายเอานะอ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมเรากลับมากับเจ้า Grow a Garden นะฮะท่านผู้ชมและแน่นอนว่าตอนนี้ต้นไม้เราเนี่ยคือมันก็เป็นหย่อมเล็กๆนะเป็นหย่อมแบบน่ารักเลยนะครับท่านผู้ชม <laughs> ฝั่งขวายังไม่เหลืออะไรเลยเนี่ย มีแต่ฝั่งซ้ายอยู่2สวนนะครับผมมีแค่นี้ <laughs> คือผมก็พยายามทำให้ผลไม้เราเนี่ยราคาแพงนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะมาตกแต่งสวนกันหน่อยซึ่งวิธีการตกแต่งสวนเราเนี่ยคือถ้าตกแต่งธรรมดามันก็ได้แหละแต่ว่าก่อนที่เราจะไปตกแต่งกันเนี่ยผมมีอยู่สูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าจะมีโอกาสได้ต้นไม้ยักษ์มาอยู่ในสวน <laughs> มันน่าสนใจมากมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันหน่อยนะครับซึ่งเจ้าสูตรนี้เนี่ยเขาต้องใช้สปริงเกอร์นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่าจะใช้เจ้า basic แล้วก็ advanced godly มีแค่นี้ส่วนเจ้า master เนี่ยตอนนี้คือผมไม่มีนะแต่ว่าในสูตรเนี่ยเขาไม่ต้องใช้เจ้า master นะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับถ้าสูตรนี้ใช้ไม่ได้นะครับ basic advanced godly เนี่ยเดี๋ยวค่อยเติมเจ้า master นะฮะท่านผู้ชมเจ้าสปริงเกอร์ master มาดูนะครับเผื่อได้นะฮะแล้วก็โอกาสการติดเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะบอกว่าเจ้า seed ที่เป็นผลไม้ใหญ่ๆอย่างเช่นเจ้าแคคตัสที่แบบยืนต้นนะฮะจะมีโอกาสติดนะครับซึ่งเจ้าตัวที่แบบเป็นผลไม้ที่โตแล้วโตเลยอย่างแครอทอะไรเงี้ยหรือว่าเจ้า bamboo ไม้ไผ่อะไรเงี้ยจะไม่มีโอกาสติดเลยเพราะว่าสปริงเกอร์เนี่ยจะไม่มีผลกระทบกับเขานั่นเองนะครับซึ่งสปริงเกอร์เนี่ยจะมีผลกระทบกับเราต้นไม้นะครับเราต้นไม้ที่โตเต็มโอ้ เดี๋ยวโอ้ rainbow มาเลยเหรอโอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากโอ้โหนี่ทุเรียน rainbow ครับ <laughs> ไม่น่าเก็บเลยนะน่าจะรอแมงปอก่อนโถอ่ะก่อนไปนิดนึงเดี๋ยวลองดูหน่อยซิว่าต้นไม้วันนี้เนี่ยมันจะมีต้นอะไรให้เราปลูกบ้างตอนนี้เนี่ยที่ผมจะทำเนี่ยมีแคคตัสอยู่14อันนะฮะนี่มีทุเรียนมีต้นทุเรียนมี dragon fruit แล้วก็ watermelon มี mango อ่ะมี mango ด้วยมี coconut นะครับอันนี้มีโอกาสติดโอเคประมาณนี้นะฮะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับเปิด night seed มาหน่อยเผื่อได้ 2.5 มาอีกสักต้นหนึ่ง <laughs> 2.5 ผมหน้าตาแปลกๆ Nightshade ครับไม่เอาแต่ว่าก็โอ้ยเมื่อกี้ส้ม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 ดีวายผมหน้าตาม่วงๆ <laughs> อีก3อันอะเผื่อได้นะครับหรือว่าต้นไม้โอ้โห3อันซ้อนแล้วพี่ <laughs> อันอื่นหน่อยได้ไหมเป็นต้นไม้ยืนต้นสักต้นหนึ่ง moonflower อันนี้ไม่ได้นะผมว่าอันสุดท้ายอุ้ยดีวายเมื่อกี้ อีกแล้วอ่ะแก Nightshade อ่ะเตรียม seed แป๊บหนึ่งเอา mango แล้วกันนะอันหนึ่ง มีทุเรียนอ่ะมีแคคตัสอ่ะแล้วก็มีเจ้าต้นที่ยืนต้น coconut นี่ไง dragon fruit แค่นี้แล้วกันนะครับแอปเปิลเนี่ยก็คือน่าจะไม่ได้นะอาจจะได้แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใหญ่มากยังไม่พอใจ <laughs> อยากได้ใหญ่ๆเลย อ่ะทุกคนมาสปริงเกอร์มี62อันอันนี้มี6อันกับ9อันอ่ะ ลองดูเขาบอกว่าใช้อย่างละอันนะท่านผู้ชมเราเนี่ยจะต้องวางสิ่งที่เรียกว่า seed ลงไปก่อนอย่างแรกเรามาทดลองกับเจ้าต้นเดียวก่อนแล้วกันนั่นก็คือแคคตัสนะครับมีอยู่14 seed ก็คือมีเยอะมากเดี๋ยวผมจะวางไปสัก5อันติดๆกัน1อัน2อันไอ้นี่ตามสูตรเลยนะเป๊ะเลย3อัน4อันเพราะว่า master เนี่ยเขาไม่ใช้กันนะที่ผมไปดูมา5อันเรียบร้อย เอาเยอะกว่านี้ไหม สองรอบ 6อันผมใช้สัก7แล้วกันอุ้ยติดไม่ได้แล้ว7อันรอบหน้าเนี่ยเหลืออีก7อันนะครับเดี๋ยวลองดูรอบแรกเราจะใช้แค่อันเดียวก่อนสปริงเกอร์อย่างละอันนะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะใช้อย่างละ2อันโอ้แต่ว่า basic เนี่ยมีเยอะนะใช้ไป <laughs> ใช้ไปเยอะๆเลย godly มา advance มา อย่างละอันก่อนแล้วก็ต้องเตรียมอีกอันนึงนะครับ นั่นคือ watering can นี่ที่รดน้ำต้นไม้ลดลงไปเยอะๆเลยเขาบอก ผมจะลดให้หมดเลยนะโอ้ มายัง มีไหมลดไปก่อนลดไปก่อนปั๊บ <laughs> ไม่เห็นได้เลยมันอาจจะมีอะไรผิดพลาดเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> เอ๊ะทำไมไม่ได้นะสงสัยนะครับเราเนี่ยต้องใช้เจ้า master หรือว่าเจ้า godly advance ไม่ใช่ master อาจจะใช้ต้อง2อันใช่ไหมอ่ะลองดูอีกสูตรหนึ่งใช้2อันเลยเราวางเหมือนเดิม cactus seed มาไอ้นี่เหลือ7อันแล้วนะ วางให้ติดกัน7อันอีกอันหนึ่งปึ๊บเรียบร้อยเราวาง basic มาเยอะๆ1 2โอ้โห <laughs> เสียทรัพยากรสปริงเกอร์อย่างสุดๆอันนี้ผมใช้2อันเลยนะ1อัน2อันอันนี้คือสุดๆเลยนะคือมากกว่านี้ก็ คือมันก็ไม่ใช่สูตรแล้วอันนี้คือสูตรนี้คือสุดๆแล้วนะ เรียบร้อยเต็มไปหมดตอนนี้ <laughs> นี่อะไรเนี่ย มาลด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 กว่านี้เอาไปเลยเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆเลย เอ๊บ เอ๊บ สองฟังแล้วครับตอนนี้ <laughs> หรือว่าอาจจะต้องใส่ seed หลังจากปักสปริงเกอร์นี่อีกสูตรหนึ่งอันนี้คือใส่ seed เพิ่มไปอันนี้คือ seed coconut นะครับ อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ได้ไหม ลดน้ำคือนี่คือลองทุกวิธีแล้วนะ ถ้าไม่ได้คือดวงล้วนๆนะครับ อ่ะลดไปโอ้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  โอ้โห มาหรือยัง watering can ผมใช้เป็นร้อยเลยนะใช่ไหมอันนี้ใช่หรือไม่ หรือว่าธรรมดาไอเนี้ยจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่กำลังอยู่ข้างล่างอ่ะไม่รู้แป๊บนึงลดต่อ <laughs> ลดต่อ เฮ้ยโตได้แล้วโอ้โหไอ้นี่ต้นนี้โตยากมาก coconut เนี่ย ต้นยืนต้นแบบโตยากโตยากสุดๆ50%เป็นไงบ้างไอ้นี่คือต้นเล็กแน่นอนใช่ไหมผสมต้นใหญ่เหลืออะไรเนี่ยทำไมรู้สึกว่าไม่ได้หรือว่าได้ <laughs> มันได้ไหมเนี่ยอ่ะ mango อีกสักอันหนึ่งตรงนี้หมดยังมี godly เหลืออยู่มี advance เหลืออยู่นาทีหนึ่งนะครับ advance ระยะประมาณนี้ godly อันนี้ประมาณนี้ถ้าระวางตรงนี้มันควรจะได้นะครับ คือมันติดหมดแล้วนะอันนี้มันติดหมดทุกอย่างแล้วอ่ะอันนี้ต้นเดียวดูนะครับอ่ะลองทุกวิธีนะครับอันนี้คือต้น mango mango ไป <laughs> ต้นแค่นี้เอง หรือว่าต้องใช้ Master Sprinkler อ่ะรหัสผมไม่มีนะครับผมเรียกน้องแยมมาแป๊บหนึ่ง <laughs> น้องแยมยืมสปริงเกอร์หน่อยไปวางไปเลยน้องแยมสุดยอด สปริงเกอร์สุดๆเลยนะครับตอนนี้เราใส่ godly เข้าไปเพิ่มอันหนึ่ง advance อันหนึ่ง basic อีกอะ <laughs> อันนี้คือเต็มไปหมดแล้วนะ เอาต้น dragon fruit ครับเหลืออันเดียวแล้ว ที่สามารถโตใหญ่ได้Watering can เทไป ขอสักต้นได้ไหม นะขอสักต้นหนึ่งอุ้ย โอ้เล็กเหมือนกันนี่ <laughs> ใช่ไหมเล็กใช่ไหมอ่ะต้นทุเรียนต้นทุเรียนโอ้โหเปลืองพลังงานเปลืองทรัพยากรสปริงเกอร์ที่สุดเลยอ่ะลดลงไปอันนี้คือต้นทุเรียนอุ้ย ไม่อันนี้เล็ก โอ้โห นี่อะไรเนี่ยโอ้ยเด้งหัวติดหัวด้วยโอ้ผลไม้ยักษ์ครับ ผลไม้ยักษ์ครับตอนนี้สายฟ้าก็ฟาดทุกอย่างเป็นใจไปหมดแต่ว่ายังไม่ได้ต้นยักษ์อ่ะวิธีนี้ประมาณนี้อันนี้คือทำสุดๆแล้วนะสปริงเกอร์ทุกชนิดแล้วก็รวมถึง master ด้วยใส่เข้าไปแล้วใส่อย่างละ2อย่างละ1ใส่ seed ก่อนใส่สปริงเกอร์ใส่สปริงเกอร์ก่อนใส่ seed ลองมาหมดทุกวิธีแล้วครับยังไม่ได้ต้นไม้ยักษ์นะครับ <laughs> แล้วก็เจ้าต้นไม้ที่แบบยักษ์ได้เนี่ยอย่างเช่นเจ้าแคคตัสที่เคยเห็นก็ใช้แล้วก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับใครใช้แล้วได้ผลนะครับก็คอมเมนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับอ๋อก่อนจะไปนะครับร้านบีวกรนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยแมงปอหรือว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเนี่ย โอ้โหไอ้นี่คือรหัสสำรองนะมาทดลองดู <laughs> นี่คือต้นมิ้นท์ครับทุกคน ต้นมิ้นท์แป๊บนึงอย่าเพิ่งไปกัน <laughs> นี่คือต้นมิ้นท์แล้วสิ่งที่ผมใช้คืออะไรรู้ไหม basic sprinkler ครับ <laughs> ที่เราใช้ไปทั้งหมดนั้นคืออะไรกันจริงๆมันใช้แค่อันเดียวนะเจ้า advance เจ้าสปริงเกอร์ basic เนี่ยเขาได้เยอะนะก็ใช้อาจจะใช้เยอะ <laughs> เพื่อความสบายใจเฉย advance master ไม่ต้องใช้ก็ได้ godly นะครับใช้ godly หรือบางทีอาจจะใช้ master ใช้ทั้งหมดนั่นแหละเอาเท่าที่ตัวเองมีนะครับเนี่ยผมใช้แค่ basic นะ <laughs> นี่คือต้นมิ้นต้นมิ้นนะครับ ต้นมิ้นต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆ <laughs> มันโตใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมพาไปดูในรหัสผมนะ อันนี้จำไว้นะ อย่ามองต้นแคคตัสนะครับ มองต้นมิ้นเอาไว้ ต้นมิ้นเป็นประมาณนี้อ่ะมาดูต้นมิ้นเราหน่อย ต้นมิ้น <laughs> เราอยู่ในซอกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาเอาเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ นี่ครับไอ้นี่คือต้นมิ้นผมเจอแล้ว <laughs> ต้นมันเท่านี้เองทุกคน <laughs> เมื่อกี้ต้นมิ้นนี่กี่บาท อันนี้ยังไม่ติดเขาเรียกว่ายังไม่ติด golden นะ ถ้าติด golden นี่ก็แพงกว่านี้ 20 เท่าอ่ะเดี๋ยวตีให้ประมาณ 8 ล้านนะครับ อันนี้คือต้นเล็กๆนะครับ <laughs> โอ้ท่านผู้ชมดูดวงสิ โอ้แล้วเมื่อกี้จำได้ไหมมันใหญ่แค่ไหน มันใหญ่ขนาดผมปีนใบไม้ได้ครับ สรุปง่ายๆนะครับ เจ้าสปริงเกอร์เนี่ยทำให้ต้นไม้เราเนี่ยใหญ่ขึ้นได้จริงๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ของจริงเลย แต่ว่านะครับก็ขึ้นกับดวงเราด้วยนะฮะ ที่ผมทำนะ ผมก็คือปลูกเยอะๆ แล้วก็ค่อยวางสปริงเกอร์แล้วค่อยรดน้ำต้นไม้ก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะคลิปนี้ประมาณนี้ข้อมูลสุด <laughs> ทดลองสุดเสียหายหลายแสนสปริงเกอร์ master ไหมนะลาก่อน